สวัสดีครับสมาชิกมวยหูเซียนช้างเมืองตรัง วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับก็พบกับการวิเคราะห์วิจารณ์สำหรับมวยไทยช่อง 7 สีวันอาทิตย์ที่ 18 นี้ ก่อนอื่นก็ฝากกันก่อนนะครับสำหรับตัวช่วยมวยหูหน้าทู่นะครับเดือนละ 1,000 บาทฟังกันได้ทุกวัน 800 บาทฟังพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็รายวัน 100 บาทนะครับโทรมาใช้บริการกันได้เลย ช่วงนี้นี่พิเศษสุดๆนะครับสำหรับสมาชิกรายเดือนนะครับแจกเสื้อฟรีกัน 1 ตัวเลย 0806330220 นะครับสำหรับเบอร์โทรนี้จะไม่ขึ้นใจแล้วก็โทรมาสมัครกันได้เลย คู่แรกอาทิตย์นี้นะครับคู่ 1 คู่ 2 นี่เป็นมวยรอบปูนเสือนะครับเจ้านิวปกรณ์สอโชคมีใจ เจอกับเจ้ายอดนตีประดุงใจมวยไตยิม เจ้านิวปกรณ์สอโชคมีใจนี่อายุ 17 ปีส่วนสูง 168 เซนนะครับเป็นมวยมาจากนราธิวาสนะครับซ้อมอยู่สอโชคมีใจ ชกมาก็60 กว่าครั้งนับน้ำหนักปล่อยๆ53 กิโล เป็นมวยฝีมือเหลี่ยมเจิงครบเครื่องนะครับแต่ว่าศอกนี่จะอันตรายนะครับฟอร์มต่อยไว้ก็แพ้เจ้าแป๊กปตตทองทวี ล่าสุดชนะเจ้าสิทธิ์รักปอไปแดงที่ช่อง 7 แห่งนี้นะครับ ฝ่ายน้ำเงินครับเจ้ายอดนทีประดุงใจมวยไตยิมอายุ 15 ปีเป็นมวยมาจากสุโขทัยนะครับชกมาข้อ10 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ52 กิโลนะครับซ้อมอยู่ประดุงใจมวยไทยที่พิษโลก ฟอร์มต่อยไว้ก็มีชนะเจ้าสิทธิ์รักปอไปแดง ล่าสุดก็แพ้เจ้าแป๊กปตตตองตะวีนะครับคู่นี้นี่ ศอกนี่อันตรายด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ผมดูว่าเจ้ายอดนาทีเวลามันยุบมันย่นนะแต่มันยิกสี่ห้านี่ดูว่าแรงไปไม่ดีนะครับเป็นนักชกกีฬา ออกไปที่เจ้านิวปกรณ์สอโชคมีใจนะครับประเภทอ่อน ในนี้ก็อ่อนๆนะครับแต่ว่าเป็นมวยที่ประเภทอ่อนนอกแข็งใน มันบทจะมาก็มานะเวลามันจะยอมก็เหมือนยืนนิ่งๆจะยอมเลยแต่ว่ามีลูกอึดลูกสู้นะครับดูว่ายกดูดีกว่าออกไปที่เจ้านิวปกรณ์สอโชคมีใจจะชนะยอดนาทีประดุงใจมวยไต แล้วมาถึงคู่ที่ 2 เจ้า ดาวตัง อีสานกวนปิงด้วยหนึ่งสยามสอเตจับปั่นนะครับ เจอกับเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดาต่อยกันที่พิกัด112 ปอนด์ เจ้าหนึ่งสยามนี่ส่วนสูงก็165 เซนนะครับอายุ 17 ปีแล้ว ฟอร์มนี้แพ้นอกเจ้าแสนไกลเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินล่าสุดแต่ไว้ชนะเจ้าโรบคอปบิวเจซี ฝ่ายเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดานี่อายุ 17 ปีส่วนสูง 170 เซนนะครับเป็นมวยมาจากลพบุรี ก็เป็นมวยซ้ายนะฝีมือเหลี่ยมเจิงครบ ต่อยไว้ล่าสุดนี่จะแพ้เจ้านิติกรสวนน้ำตาลคีดีนะครับวันนั้นก็ดูว่าลำบากนะครับเจอกับเจ้านิติกรนี่ไกลๆเขาสู้ลำบาก หลังจากไฟแรกก็จะนอกเจ้าเจริญดวงนับเตะก้านคอนอก และล่าสุดก็แพ้เจ้านิติกร คู่นี้ผมยังชอบที่เจ้าหนึ่งสยามสอเตจับปันนะครับอันนี้ก็ประเภทมวยเก่าสู้บู๊ดุดันนะครับเสียบแหลมๆนะครับเดินดีๆผมว่าปลายๆดูดีกว่าจะชนะเจ้าเพชรตะวันเพชรจินดาคู่นี้ออกไปที่เจ้าหนึ่งสยามนะครับ แล้วมาถึงคู่ที่3เจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเจอกับเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหม่ ลูกบ้านใหญ่นะครับต่อยกันที่พิกัด119 ปอนด์เด่นสยามนี่อายุ21 ปีส่วนสูง170 เซนนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับซ้อมอยู่คนจัด ฟอร์มล่าสุดต่อยไว้ก็จะน็อกเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่มานะครับวันนั้นนี่ทำท่าจะแย่แล้วล่ะ วันวิเศษนี่เดินตะเล่อตะล่าเข้าไปนะครับโดนหมัดร่วง ฝ่ายเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่น้ำหนักนี้เวทนี้ก็ดูว่าใกล้เคียงกันนะครับไกลๆก็ต่อยได้นะครับทั้งคู่ เวทดีของทั้งคู่นะครับเจ้าวันวิเศษนี่ก็เป็นลูกชายของเจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ หลานชายของเจ้าแสงหิรัญนะครับ ฟอร์มนี่มีแพ้น็อกเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูลนะครับที่ช่อง7แห่งนี้ แล้วล่าสุดนี่ก็ชนะเจ้าอำนาจเดชสิทธินายกโมดที่ราชดำเนิน วันนี้มาแก้มือกันนะผมออกรองนับรองไปที่เจ้าวันวิเศษนะครับตอนนี้นี่อยู่เจ้าเด่นพยัคฆ์54รองให้รู้จักไปที่วันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับจะชนะเจ้าเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แล้วมาถึงคู่เอกเจ้าเพชรปรัญใจเจอกับเจ้าวินมรัตนบัณฑิตนะครับวินนี่มาแทนเจ้าปาฏิหาริย์นะ เพชรปรัญใจนี่ ประเภทมวยอาวุธหนักแรงนะครับประเภทศาสตร์แข้งปล้ำตีแรงอ่ะ ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรเนี่ยต่อยไว้ก็ชนะเพชรมรกตติดนายกทวีปตะปงที่สุราษฎร์ ส่วนเจ้าวินมรัตนบัณฑิตนี้ล่าสุดต่อยไว้ก็จะน็อกเจ้าเมากรีเพชร40,000มานะครับคนนี้ผมบอกไปที่ เจ้าเพชรปรัญใจนะครับอาวุธมวยเหลี่ยมเชิงเยอะกว่านะครับความเชื่อถือดูดีกว่าจะชนะเจ้าวินมรัตนบัณฑิต สำหรับมวยวิจารณ์นะครับคู่แรกนี่นิวปกรณ์สอโชคมีชัยนะครับโอกาสนับน็อกมีสูงนับคู่นี้ออกที่เจ้านิวปกรณ์สอโชคมีชัยจะชนะยอดนาตีประดุงใจมวยไทยยิม คู่ที่2 1สยามสอเตจับปันจะชนะเพชรตะวันเพชรจินดา คู่ที่3นะครับวันวิเศษลูกบ้านใหญ่จะชนะเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แล้วก็คู่เอกนะครับเจ้าเพชรปรัญใจจะชนะวินมรัตนบัณฑิต มวยน่าเล่นนะครับ2ตัวเลยผมบอกไปที่คู่แรกนะครับนิวปกรณ์สอโชคมีชัย แล้วก็เจ้าเพชรปรัญชัยนะครับมวยรองนับออกรองให้รู้จักไปที่เจ้าวันวิเศษลูกบ้านใหญ่นะครับก็อย่าลืมนะครับ สมัครกันมาได้เลยนะครับช่วงนี้นี่พิเศษสุดๆเลยนะครับสำหรับเสื้อนะครับแถมกันทุกคนเลยนะครับสมัครเดือนแรกก็ได้กันเลยเสื้อสวยๆนะครับกับมวยหูเซียนช้างเมืองตรังนะครับ 0806330220 นะครับกับสโลแกนต่อแบบมีของรองให้รู้จักนะครับจัดมาได้เลยนะครับโชคดีมีกันใช้กันเยอะๆนะครับสวัสดีครับ